คลิปนี้สำหรับคนที่ดื่มมัทฉะเป็นประจำทุกวันทราบข้อดีกันไปแล้วอุ้ยข้อดีมีเยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฟังข้อเสียกันบ้างค่ะหรือข้อที่ควรระวังมัทฉะเนี่ยมีสารแทนนินและโพลีฟีนอลนะคะในปริมาณที่ค่อนข้างสูงและมี EGCG Epigallocatechin gallate นอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวสารคาเฟอีนซึ่งสารเหล่านี้มันจะไปลดการดูดซึมธาตุเหล็กในมื้ออาหารของเราค่ะยิ่งธาตุเหล็กที่เป็น non-heme iron นะคะหรือมากับพวกถั่วธัญพืชต่างๆเนี่ยมันก็จะไปจับแล้วก็ลดการดูดซึมนะคะก็จะเสี่ยงต่อการมีปัญหาโลหิตจางมีอาการอ่อนเพลียและคนที่จะมีปัญหามีความเสี่ยงมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆนะคะเช่นคนตั้งครรภ์ผู้หญิงที่มีประจำเดือนและผู้ที่มีการรับประทานมังสวิรัติค่ะและเราควรทำอย่างไรเพื่อรับประทานมัทฉะได้แต่ข้อดีและไม่มีข้อเสียนะคะห้ามรับประทานใกล้เคียงกับมื้ออาหารที่เรารับประทานนะคะรับประทานห่างจากอาหารอื่นๆเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้มันเนี่ยไม่มี relate กันในสารสำคัญของมัทฉะและก็พวก iron ในมื้ออาหารของเราค่ะคนที่กินมัทฉะอยู่เป็นประจำเนี่ยก็ควรที่จะเสริมวิตามินซีสักนิดหนึ่งนะคะเพราะวิตามินซีมันจะเพิ่มค่า bioavailability หรือว่าค่าการดูดซึม iron นั่นเองค่ะแล้วเวลาตรวจสุขภาพอย่าลืมดูระดับค่าฮีโมโกลบินด้วยนะคะถ้ามันต่ำจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะลดการดื่มพวกชากาแฟมัทฉะลงมาบ้างรับประทานอย่างปลอดภัยไม่ต้องกังวลค่ะชอบข้อมูลดูแลสุขภาพแบบนี้ก็กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะคะกับฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certified จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ